รุ่น 2 เขาตอกโค้ดตรงห่วง เป็นโค้ดสอเสือ สวัสดีเพื่อนๆด้วย วันนี้มากับคลิปเบี้ยแก้มาใหม่ ออกมาปี 66 เป็นเบี้ยแก้รุ่น 2 ของวัดบ่อมะกรูด เป็นเบี้ยถักนะ เป็นเบี้ยถักรุ่น 2 วัดบ่อมะกรูด มีตอกโค้ดที่ห่วง เป็นเบี้ยถักลงรักปิดทองจากวัด ได้มา นี่ ออกมาตอนวันตรุษจีนน่ะ ของปี 66 นี้ นี่ เอกลักษณ์ก็จะมีทองปิด แล้วก็ห่วงก็จะมีโค้ดตอกอยู่นะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ โค้ดก็จะเป็นตัวสอเสือขึ้นยอด อยู่ทางด้านซ้าย ลักษณะจะเป็นตัวสอเสือขึ้นยอดก็ย่อมาจากชื่อของพระมหาสุวัตรุ่นนี้ทำมาเป็นห่วงทองแดง แล้วก็ลงรัก แล้วก็ปิดทอง ทองพวกนี้หลวงพ่อท่านเป็นคนปิดเองนะ นี่ ออกมาตอนวันตรุษจีนนี่แหละ และสำหรับใครที่ชื่นชอบศึกษาเบี้ยแก้ ผมฝากช่องผมด้วยแล้วกันนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องผมด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไปแล้ว บ๊ายบาย